อยากให้ทุกคนได้เห็นนะอยากให้ทุกคนได้ดูว่าเวลารถสมชายเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาสวยกันประมาณไหนเอารถชนเอารถจอดนิ่งๆเอารถน้ำท่วมเอารถไฟไหม้มาขายให้เราหรือเปล่าวันนี้นะเนเน่จะพาดูสวัสดีจ้าวันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อย100 โลนะคะวันนี้นะเนเน่จะพาทุกคนมาชมรถเข้าใหม่ของทางเต็นท์รถสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ อยากรู้จริงๆลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยชอบถามมาอยากดูหลังบ้านจังเลยว่าเวลารถเข้ามาใหม่สวยจริงหรือเปล่าวันนี้นะคะพามาชมเลยเพราะคันนี้นะคะเป็นรถที่พี่ๆทีมขับเพิ่งรับมาเมื่อเช้าก่อนเอาไปล้างก่อนเอาไป QC เอามาถ่ายให้ดูเลยตอบไขข้อสงสัยทุกคนเลยมาจ้ะให้ดูคันนี้เป็น MITSUBISHI ATTRAGE นะคะเป็นสีเทานกพิราบนะคะหรือว่าเทาดำอันนี้แล้วแต่ทุกคนเรียกนะจ๊ะกระจังหน้าสวยๆเป็นโครเมียมชูโลโก้ของเขานะคะ นี่สวยมากให้ดูสีเลยนะคะให้ดูสีเลย ตาไฟใสๆดวงโตๆด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอกมีไฟ daylight มาให้ใครชอบคันนี้ใครชอบสีนี้ต้องรีบจัดรีบจองรีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยเพราะคันนี้เป็นคันเข้าใหม่เดี๋ยวเนเน่รีบตามราคามาให้นะคะแล้วมาดูล้อดูแม็กของเขาดีกว่านะคะคันนี้เป็นล้อกระทะ ล้อกระทะนะคะมีฝาครอบมาให้จากโรงงานยางเนี่ยเป็นยางเดิมที่มากับตัวรถที่เข้ามาใหม่นะอย่างที่เนเน่บอกเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาแต่ไม่ต้องห่วงเนเน่ไม่ได้ขายแบบนี้นะคะเนเน่เปลี่ยนยางให้ลูกค้าใหม่ฟรีทั้ง4เส้นนะย้ำว่าเปลี่ยนยางให้ใหม่ฟรีทั้ง4เส้นไม่พอแค่นั้นค่ะติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยรอบคันตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเพราะเราติดให้ฟรีเปลี่ยนให้ฟรีนะคะสบายใจได้เลยเมื่อซื้อรถกับทางเต็นท์รถสมชายและตอบอีกข้อสงสัยหนึ่งค่ะออกรถแบบนี้รถมือสองแบบนี้จะมีการรับประกันให้หรือเปล่ารับกุญแจเสร็จรับรถเสร็จทิ้งกันเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะออกรถกับสมชายคาร์เซ็นเตอร์มีการรับประกันให้หลังการขาย1ปีเต็มๆนะคะและที่สำคัญไม่ได้มีให้แค่นั้นมีการช่วยเหลือหลังการขายให้อีก24ชั่วโมงนั่นก็คือตัว W Smart นะคะและสำหรับลูกค้าออนไลน์ที่กำลังดูเนเน่อยู่ชมเนเน่อยู่มาจากคลิปออนไลน์ของเนเน่นะจ๊ะ เอาไปเลยดูแลกันถึง2ปีเต็มไม่ว่าจะรถแบตหมดรถสตาร์ทไม่ติดหากุญแจรถไม่เจอหรือต้องการรถสไลด์เอาไปเลย2ปีเต็มๆนะจ๊ะนี่ให้ดูความสวยความงามนะคะด้านหลังก็สวย ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะเพิ่งเข้ามาเลยนะ นี่ให้ดูเลยทุกคน ทะเบียนเก่านะจากเจ้าของเดิมนะกรอบทะเบียนนะมายังไงใส่แบบนั้นให้เห็นแบบนี้เลยนะคะยังอยู่ครบทุกจุดและเดี๋ยวเน่ๆให้ดูด้านในด้วย นี่นะคะ รถมาใหม่ด้านใน นี่ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยยังไม่ได้ล้างโดราเอมอนนะคะที่มาจากลูกค้าเดิมนะคะจากเจ้าของเก่าก็ยังไม่ได้เอาออกนะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวโอ้โหบางคนกลัวจังเลยช่วงนี้โควิดแบบนี้นะคะเน่ๆบอกเลยว่าล้างทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยล้างทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยแล้วนู่นค่ะเห็นสำเนารถไหมคันนี้ซื้อมาถูกต้องนะจ๊ะซื้อมาถูกต้องไม่ใช่รถหลุดจำนำรถหลุดประมูลนะคะแล้วเดี๋ยวนี่เน่ๆให้ดูตรงนี้ด้วยเลยโอ้โหแน่นมาก โอ้โหแน่นมาก นี่ค่ะเม็ดอาร์ตเช่นเดิมอย่างที่เน่ๆบอกนะคะซื้อรถมือสองต้องดู เม็ดอาร์ตนะต้องสวยต้องอยู่ครบแบบนี้เลยถ้าอยู่ไม่ครบนะคะ มันบเริดค่ะมันโดนทำมานะจ๊ะมันโดนทำมานะจ๊ะเพราะว่ารอยอาร์คพวกนี้นะคะจะเป็นของเดิมจากโรงงานด้านนอกเขาจะทำมาตามทำไม่ได้นะเพราะตรงนี้จะใช้เป็นพวกหุ่นยนต์ทำนะคะขออนุญาตใส่คืนก่อนทุกคนแน่นมากนะจ๊ะเดี๋ยวเน่ๆจะพาไปดูที่ห้องเครื่องด้วยนะคะ ย่อสักนิดนึงแม่ ไปจ้า ไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะเพื่อเช็คว่าคันนี้ สวยทั้งข้างนอกสวยทั้งข้างในและสวยทั้งห้องเครื่องจริงหรือเปล่านะจ๊ะ มา ไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ารถก็เพิ่งมาถึงมือเน่ๆเมื่อกี้เลยพี่ๆทีมขับมาจอดให้เลยนะคะห้องเครื่องร้อนๆเลยเนี่ยทุกคน นี่ดูโอ้โห ดูพร้อมกันเลยนะคะห้องเครื่องสวยๆให้ดูตั้งแต่ฝากระโปรงค่ะสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะคะรอยอาร์คยังอยู่ตัวผ้ากันความร้อนเนี่ยก็ตามการใช้งานนะคะมีเลอะเทอะบ้างเดี๋ยวน้องล้างทำความสะอาดให้นะคะคันหน้าเดิมๆห้องเครื่องเนี่ยสวยกริบมากรอยมาร์กนะคะจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยทุกคน คันนี้สวยนะเน่ๆกล้ารับประกันเลยสวยสวยมากและที่สำคัญไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลยนะทุกคนนะทางร้านเรานะคะรถทุกคันเข้ามาต้องสวยจริงๆใครอยากได้คันนี้อยากรู้ราคาคันนี้รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะช่องทางการติดต่อเน่ๆขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเน่ๆขอปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง ฮึบ นี่ เพิ่งเข้ามาจริงๆให้รู้เลยว่าเพิ่งขับมาคือร้อนมากนะคะ ย้ำอีกทีใครอยากได้ MITSUBISHI ATTRAGE คันนี้ ทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อเน่ๆขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะเน่ๆขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะ อยากได้รีบโทรเข้ามาเน่ๆรอรับสายอยู่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เน่ๆด้วยนะและที่สำคัญนะจ๊ะอยากดูรถรุ่นไหนพิมพ์ขึ้นมาเดี๋ยวน้องจะหามารีวิวให้นะคะสำหรับวันนี้เน่ๆต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆต้องนึกถึงเน่ๆสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ